สวัสดีครับเพื่อนๆพรสงค์ชวนชมพระ ครับวันนี้ก็แหม บรรยากาศดีนะ แจ่มใสวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะหยุดพักผ่อน กันนะครับ ไม่ไปไหนก็ หยุดพักผ่อนให้สบายจิตสบายใจกัน ครับวันนี้ชมพระสวยๆกันนะครับ วันนี้พรสงค์ ขาวทำบุญตักบาตรข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วยก็ขึ้นมานะครับเอาพระให้ชมกัน หยุดพักผ่อนกัน พวกเราไม่ได้ไปไหนก็ชมฟุตบอลโลกใหม่เมื่อคืนเตะกัน4คู่สนุกสนาน นะแหมผมนึกว่าซาอุจะชนะแล้วเมื่อคืนแหมได้แพ้นะไม่เป็นไรนะครับแต่เขาก็รวยนะซาอุ ได้เข้าไป รถคนละคันเลยแล้วนะ แต่มี3แต้มเดี๋ยวก็ต้องไปเตะต่อดิ ออสเตรเลียพลิกชนะ โปแลนด์ เมื่อคืน แพ้โปแลนด์ชนะซาอุ ครับก็เนี่ยนะครับเกมกีฬาก็สนุกสนานกันไป ผมก็ดูแค่คู่เดียว2คู่นะครับ2ทุ่มก็เลิกแล้วนะครับ2ทุ่ม3ทุ่ม เลิก ครับนี้ชมพระกันทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงแต่พระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการนี้เถิดนะก็ว่า พอบุญตักบาตรเสร็จก็ขึ้นมาเนี่ยแหละครับ ข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วย นะเสร็จแล้วก็เนี่ย พระไม้ท่านชมกันนะครับ แฟนๆโบกมือทักทาย ขอบคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามวันนี้ชมพระมีขี้กรุนิดๆนะ เพื่อจะถูกใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันบ้างนะครับ นะ จะได้เดี๋ยวได้ให้ชมปกโพสักองค์นะสวยๆครับ วันอาทิตย์หยุดพักผ่อน นะไม่ได้ไปไหนก็ ครอบครัวเรานะครับอยู่ในบ้านหาอะไรมาทำกินกันนะครับเดินทางก็ค่าน้ำมันก็แพงอะไรก็ อาหารการกินแพงหมดอะซึ่งมาทำเองไม่ได้นะ เป็นพ่อครัวแม่ครัวกันนะครับคุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านก็มีความสุขนะ เงินทองก็ไม่กระจัดกระจาย ครับมีมากก็ใช้น้อย มีมากก็ใช้มากมีน้อยก็ใช้น้อยหน่อยนะจะไม่ยากอะไรชีวิตเรา กับพรส่งให้กำลังใจกับทุกคนเลยในยามข้าวยากหมากแพงแบบนี้นะครับ เนี่ยมีพระที่สวยให้ชมกันนะครับ สวยบ้างพรสงก็จากการที่นี่แหละ สุนัขจรจัดไม่มี ใครช่วยเลี้ยงเลยก็ต้องมาเลี้ยงเอง หลายสิบปีแล้วจะเลิกก็ไม่ไหวนะครับ20 กว่าปีเลี้ยงมานะฮะ มีเงินเท่าไหร่ก็หมดก็เนี่ยจึงได้นำพระมาเสนอให้ชมกัน นะครับเพื่อที่จะได้แบ่งเบาภาระ ครับ ในการ ดูแลสุนัขจรจัดนะครับขอบคุณท่านมากที่ครับที่มีน้ำใจ ช่วยเลี้ยงสุนัขมาบ้าง กดไลค์กดแชร์ติดตามกันมาบ้าง แถมยังนะครับ ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับอันนี้ก็ ขอบพระคุณท่านไปอย่างมากเลยนะครับ วันนี้ให้ชมกันที่สวย ครับ เป็นพระที่ ไม่ก็ได้ให้ชมกันเท่าไหร่ เปิดตลับไหนมาได้ก็งับขึ้นมาก็ขึ้นมาเลยส่งกัน ปืดปาดปืดปาดเลยไปเลยนะครับ เนี่ยมันก็มี เสน่ห์นะครับ สิ่งที่ เรายังไม่เคยได้ คุยกันพูดคุยกันนะครับผมก็พูดไปตามภาษา นะครับความ ถูกใจชอบใจนะครับ บางท่านก็ ทักทาย มาด้วยความ ถูกใจกัน ไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะครับเปิดผ่านไปถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เนี่ยองค์แรกก็ดูดีนะครับ งานก็เยอะนะช่วงนี้นะแหมแม่งทั้งงานบุญงานบวชงานแต่งงานงานศพโอ้โหเพียบไปหมด ไปกันไม่ถูกนะ เยอะแยะกันไปหมด รู้จะไปที่ไหนนะว่าก็ลุกลง คิดอะไรมากนะครับ ไปตาม ที่เราเขาเชิญมา มีการเชิญมาก็ไปกันละเจ้าพระคุณเด้อ ครับองค์แรกนะครับ เนื้อกลางสวยงามนะครับออกผิวสีน้ำตาล วันนี้จัดพระผิวสีน้ำตาลให้ชมกันทั้งนั้นนะครับอันนี้ก็ ใครชมพระพรสงฆ์ก็ ขอบคุณท่านมากเลยนะครับ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งวงวาญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากับนายเวรเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด เรายังแบ่งบุญแบ่งกุศลให้กับนะเทวดาเทพารักษ์พระภูมิเจ้าที่ ให้หมดแหละเนอะ เราอยู่ในศาสนาพุทธ เนี่ย อ่ะองค์แรกนะครับผ่านไป ชมกันเอานะครับ องค์ที่สองโอ้โหองค์นี้ งัดมาจากกรุไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวชูดูกันนะ ขี้กรุทั้งองค์เลยนะครับแต่ไม่ใช่บางขุนพรหมนะ เพราะว่ากุสองคอง จะเป็นวัดระฆังทีนี้เนี่ยครอบแก้วผู้ใหญ่ สวยนะฮะชมกัน เนี่ย พระสงฆ์ก็ให้ชมกัน ดูดีเลยนะครับเป็นพิมพ์นิยมใหญ่ สวยงามเนื้อแก่งนะฮะ ขาบกุนี่ชัดจะระเบิดขึ้นมาเองเลยนะครับเนี่ย พระสงฆ์ก็มีแปลกๆ <laughs> นะครับเห็นแล้วก็ ยังมีหลายองค์นะแบบนี้ ทีแรกว่านึกว่าจะอาย ว่าจะไม่อยากจะออกให้เพื่อนชม ทีนี้พี่ๆเขาทักมาทีว่าโอ้โห ตัวมีขี้กงขี้กรุมาให้ดูมั่งเด้อ ได้ครับจัดให้นะ พระเป็นพันองค์หยิบตรงไหนไปมั่งก็ไม่ สลับกันมาเปลี่ยนกันไปมั่งดูกันไม่เต็มที่ดูกันไม่เต็มหน้า ดูกันไม่เต็มตาก็นี่แหละครับชมกันนะครับ ท่านพิจารณากันเอาเองครับ ต้องขอบคุณผู้มีน้ำใจผมเนี่ยอาจารย์เชเนี่ยแม่เขา ให้มาสิ เนี่ยดูแล้วก็ ครับขอบคุณคุณพี่สมนึกนะ ไม่ต้องห่วงนะพี่นะอยู่กำแพงเพชร สร้างศาลาให้เสร็จนะ ศาลาถวายวัดตรง10 กว่าล้านโอ้โห มันนอกไม่ธรรมดา สมนึกนนทบุรีไปทำศาลาให้อยู่กำแพงเพชร อ้าวไม่เป็นไรครับที่พี่ชอบองค์ไหนเดี๋ยวผมเก็บใส่ตลับไว้ให้นะ สบายใจได้นะพี่นะขอบพระคุณมาก FC กดไลค์กดแชร์ทุกวันนะ ถูกใจนะนี่พี่สมนึก พี่บวร เหมือนกันนะครับชอบตรงไหนก็พี่ทักผมมาผมก็เก็บไว้ให้พี่นะ ไม่ว่าใครแล้วพี่สมเกียรติ ชอบตรงไหน ทักกันมาก็ผมก็เก็บไว้ให้พี่แหละนะ ราคาก็อยู่ในใจไปคิดอะไรกันเราเป็นเพื่อนกันเพื่อนมนุษย์ร่วมโลก ฝ่าเราจะมาเจอกันได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ เมื่อคืนเนี่ยผม หน่วยยังไปงานอิสลามก็เลยเนี่ย เขาเชิญไป ไปขึ้นบนทุงเวที อะไรก็เขาเรื่อยไปนะเขาเชิญ แถวบ้านผมมีอิสลาม เยอะนะ มีวัดอิสลามเขาเรียกว่าอะไรโบสถ์ต้องสองโบสถ์นะโบสถ์ใหญ่ๆเป็นอิสลาม เขาเรามากัน6 โมงยูโรอะไรก็ว่าเข้าไปเถอะนะเราก็ไป เขาก็จัดขับรับขับสู้นะเขาก็ดีนะผมไปนั่งคุยกับเขา เขาก็จัดเด็กๆเยาวชนก็ปลูกฝังเยาวชนตั้งแต่เด็กเลยนะเอาเด็กเยาวชนมาร้องรำทำเพลงมาเล่นอะไรตัวเด็กอายุ3 ขวบ2 ขวบยัน4 ขวบอะไรเนี่ย พรสงก็ตบรางวัลไปคนละร้อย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 โอ้โหหมดไปหลายตังค์เหมือนกันนะ เขาให้เราเป็น ประธานใหญ่ <laughs> นะครับช่วงนั้นเอาก็เอาหมดสักหน่อยนะไม่เป็นไรไป ทำบุญให้กับพี่น้องชาวอิสลามมั่งฮะเด็กเล็กๆพ่อแม่เขาก็ดีใจเด็กลูกหลานมานี่พ่อแม่เขาก็มานะ มานั่งดูให้กำลังใจดอกไม้คนละช่อสองช่อ ไอ้เราไม่มีอะไรเตรียมไปดิ จะให้คนละ20แม่เดี๋ยวเสียชื่อพรสงฆ์ นะ นับสุดยอดของผู้ให้ ผู้ใจบุญให้คนละ20เอ้าคนละ100บอกลูกน้องเอ้ยแจกตังค์แบกตังค์มาแบงค์พันแบกเอาไปแตกมา 50 ใบ หมดไป40 ใบอ่ะคิดเอาแล้วกัน ใบละร้อยละร้อยละร้อย พ่อแม่เขาก็ดีใจเด็กมาเล่น3 ชุดอ่ะชุดละ10 กว่าคนนะ โอ้ยเอาไงก็ว่ากันไปอิสลามนะไม่ใช่คนไทย ผมก็ไปงานเขา ก็เชิญผมก็ไป มันก็มีเนี่ยมันก็อย่างนี้แหละครับ เขาเชิญเราก็ไป ทำไงก็ช่างนะ ทำดีเราก็ต้องได้ดีนะครับ เนี่ยมันก็มีเสน่ห์นะ เชิญเราไม่ได้แล้วอย่าเชิญเชียวนะงานไหนก็แล้วแต่ นะครับองค์แรกโอ้โหเนื้อระเบิดเถิดเทิงเลยเนี่ย องค์ที่สองนะคุณพี่นะ ไปงานอิสลาม เขาให้เกียรติผมขึ้นเวทีนะ รับ มอบของขวัญให้เด็กๆมีผู้หลักผู้ใหญ่เยอะแยะ ไอ้อย่างว่าเนี่ยเรามันก็ลูกหม่อมอยู่ข้างบ้านเรา มีทั้งพุทธทั้งไทย ทั้งอิสลามเนี่ย นี่ข้างหลังนะองค์ที่สองผมเนี่ยไปตลอดนะครับผมไม่คิดอะไรกับใคร องค์ที่สาม จัดพระเอกมาสักองค์หนึ่งนะ องค์นี้ยังไม่ผ่านสายตาใครนะจะวาดซ้ำกันให้ดูให้ดีนะเดี๋ยวจะไปใหม่องค์นี้ออกแล้วยังนะชาติประคุณเอ้ย ไม่กล่าวให้ใครเห็นหรอก เก็บไว้ใช้ เผื่อจะถูกใจพี่บวรพี่สมเกียรติก็มั่งนะ ทหารนะพวกนี้ราชการทั้งนั้นเนี่ยองค์นี้เนี่ย นู่นนะพี่เกียงเดชเขาโน่นเมื่อวานเขาไล่มาหลายองค์ วัดเกตชัยโยวัดอะไรได้พี่ไม่ยากหรอกครับ ช่วยเลี้ยงสุนัขมาเนี่ยนะ พระสวยๆเกตทะลุซุ้มนะ เนื้อดีพิมพ์นิยม <laughs> นะครับ ไปงานอิสลามเขาก็ดูดีนะผมไปเขา ผมไม่อะไรใครนะ เขาเชิญขึ้นเวทีแล้วก็เอาครับมอบ ขอบคุณเขาเรียกอะไรนะ อะไรนะสลามรมกุลเขาบกมือทักทายกันสลามกุลอะไรก็ว่าไป ก็ไปเนี่ยแหละ ในที่สุดก็มอบตังค์ให้เด็กๆเด็กน่ารักอะแต่งตัว แต่งชุดมาสวยๆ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 เด็กอายุ2 ขวบ3 ขวบแต่งกันตัวลงก็แหลง คนละร้อยละร้อยร้อยร้อยสามชุดหมดไป 4,000 กว่าจะพระคุณเอ้ย เดี๋ยวตามหาทุนหน่อยก็จะทำทานนะนี่ก็เรียกว่าทำทาน เราจะดูเป็นเด็กยากจนหรือเด็กคนรวยอะไรก็ไม่รู้อะก็ให้ทุกคนนั่นแหละไม่เลือกใคร ทำทานนะหมูก็หมาก็ให้แล้วนกนึกปูปลาให้หมดคนเฒ่าคนแก่เนี่ยให้กับเด็กมั่งเนี่ย นะเด็กวันนี้เป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า ผู้ใหญ่ในวันนี้เป็นผีในวันหน้า ว่ากันไปเถอะนะ ลองเอาคิดเอาเมื่อวานก็ไปเผาผีมาเหมือนกันนะนึกว่าบ้านแล้วแก่แล้วก็ต้องตาย เราก็ต้องตายแล้วไม่ช้าก็ไว วันไหนวันหนึ่งอะนะ นั่งพูดอยู่นี่เย็นตายกันยังได้นะจะไม่รู้ได้ไงเราทำบุญมามากน้อยขนาดไหนเพราะฉะนั้นต้องไม่ประมาท เช้ามาทำบุญตักบาตรบำรุงพระศาสนา นะตายไปก็ได้พบได้เจอสิ่งของที่เราได้กินได้ทำบุญไปนะได้ช่วยเหลือชาวบ้านเนี่ยโอ้ไม่ต้องกลัวแล้วตายเนี่ยคนแห่ไปเผาเลยเดินเป็นแถวเลย นะคนทำบุญดีๆช่วยเหลือคนเยอะๆนะ แห่กันมารถไม่มีที่จอดอ่ะไม่ใช่เขาไปสมนานะเขาไป ให้เกียรติกับคนที่ ตายไปเนี่ยนะมาวาดผมไปดูเฮ้ยเขาก็แห่กันไปผมก็ไปยืนพูดอยู่หน้าเมรุนะเอาละว่ากันเนี่ย สมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปแล้วก็ว่าไปแขกที่มีเกียรติที่เคารพรักเขาเชิญเราพูดจ้ะ จังหวะคนที่เสียชีวิตเป็นลูกบ้านเราด้วยอายุ84 ปี เราก็เล่าคุณงามความดีของเราไปก็ว่าของเราไปนะเนี่ยมันก็มีเสน่ห์นะ ทำเราไปเขาเชิญนะถ้าไม่เชิญแล้วไม่เสนอหน้าเขาแล้วนี่พอหลังจากงานศพก็ไปงานอิสลามเขา อะไรก็ไม่รู้ดีนุชนุชดีอะไรเนี่ย <laughs> เทิดไทย อะไรนะ พระศาสดาองค์เดียวกันเขาก็ให้เด็ก ตอนตัวอิหมัมพูดไม่มีใครฟังเพราะเราขึ้นไปพูดกับสวัสดีครับ พี่น้องชาวมุสลิมที่เคารพรักผู้น่ารักแล้วก็ว่าโอ้ยมีแต่คนตบมือชอบใจเลยแล้วก็ว่าเราไปตามเรื่องตามเรานะ อ้าวองค์ที่3ผ่านไป เดี๋ยวพรสงฆ์ก็จะไปวัดระฆัง เนี่ยเดี๋ยวจะไปดู ที่กำลังสร้างเนี่ยเดี๋ยวไปเสร็จจากลงเนี่ยถ่ายพระเสร็จก็ไปเลย นะ รถมารอแล้วนะไปดูวัดระฆังจะเอาเงินไปถวาย สมเด็จโตสัก 20,000 ด้วยวันนี้นะ เงินมาเองนะเขามาให้ ก็โดนให้พี่สมนึกก็ให้มาพี่บวรก็ให้มาพี่สมเกียรติก็ให้มา ก็ไปถวายพุทธจารย์โตกัน อย่าไปยากอะไรเงินเขา นะทำบุญมาพระสมเด็จโตทั้งนั้นที่มองเห็นอยู่เนี่ย ผมทำเองไม่ได้หรอกนะ เนี่ยไม่ใช่ของผมนะของพุทธจารย์โตเขาทั้งนั้นอ้าวองค์ที่3ผ่านไป ชมองค์ที่4เอานี่ให้ชม นางฟ้านางสวรรค์กันทั้งนั้นเลยเนี่ยวันนี้นะ เมื่อกี้พระเอกนายนี่นางเอกนะองค์นี้เอามีครอบแก้วด้วย วัดระฆังทั้งนั้นนะฮะ มีคนทักมาว่าพี่พรสงฆ์พระหมดหรือยังนะใกล้จะหมดยังอ๋อผมบอกแล้วพัน ไม่ใช่พันองค์นะ 2,000 องค์นะ ชุดบางหน้าก็เป็นพันละมั่งชุด อาจารย์เชนี่ก็ นี่ชุดอาจารย์เช ดูเอาก็แล้วกัน ก็ท่านเห็นไหมล่ะจะซ้ำหน้ากันไหมล่ะ ที่แต่ผมหยิบมาซ้ำหน้ากันนะท่านก็ว่าผมได้นะ ผมไม่เคยให้ซ้ำหน้านะ อันไหนถ่ายแล้วก็วางไว้ตรงโน้นอันไหนยังไม่ถ่ายก็วางตรงนี้ แต่พวกก็บอกแหมที่ถ่ายแรกๆนะ เลิกถ่ายไปเลยดูไม่รู้เรื่อง ก็ต้องเอามาถ่ายกันใหม่เขาเรียกว่าปัดฝุ่นกันใหม่นะ6 เดือนกว่า มีผู้ชม เกือบ1,000 คนแล้วนะผู้ติดตามให้ได้ทัก1,000 คนก็พอใจแล้วเป้าหมายแค่ขอแค่นี้นะพี่เพื่อนพี่ๆน้องๆ ได้1,000 คนก็พอแล้วนะ เราก็ไปคุยกับเขาได้เนี่ยพรสงฆ์ ออกรายการ YouTube เสนอพระให้เขาชมกันมีคนชมมา1,000 กว่าคนแค่นี้ก็พอแล้วไม่เอาอะไรมากไม่ต้องไปถึงหมื่นถึงแสนถึงล้านอะไรกับเขาแล้ว แค่1,000 คนนี่สาธุสาธุสาธุกราบไหว้ กับผู้ที่ติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้นะขอบพระคุณขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะ เนี่ยไม่เจ็บไม่จนนะเป็นที่รักของคนทั่วไปของครอบครัว วันนี้เสนอพิมพ์ปกโพ โอ้โหพิมพ์ปกโพนี่ หายาก อันนี้สวยงามมาก จองได้นะองค์นี้นะ ไม่มีใครจองถ้าพิมพ์ปกโพนะ สวยงามจริงๆนะครับ พี่ววนะพี่สมนึกนะพี่สมเกียรตินะยกมือสาธุนะวันนี้ผมจะตังไปถวาย 20,000นะถวายพุทธจารย์โต นะไปเนี่ยเจอท่านแน่นัดกันแล้วว่าเดี๋ยวต้องเจอกัน นะ ทำบุญซะเอาไว้ทำไมละเงินเขาเนาะ ผมทำมาแล้วก็เขาสาธุมาตั้งนานแล้วเนี่ยแต่ไปเนี่ยไม่เจอเจ้าอาวาสทักทีเดี๋ยววันนี้พกไปเลยนะ เจอแล้วไม่เจอก็ว่าคิดว่าต้องเจอกันละนะยังไงกับบุญเราอยากสร้างพุทธจารย์โต พรหมรังสีวัดระฆังเอ้า เมื่อกี้ชมนางเอกพระเอกนี่เดี๋ยวพระเอกเนี่ย งานอิสลามงานบุญเนี่ย ถ้าถามว่าผมเกิดมาชาตินี้ผมไม่เสียชาติเกิดแล้ว ได้ช่วยเหลือสังคมต่างๆช่วยเหลือคนเจ้าเฒ่าคนแก่เด็กเมื่อวานยัง <laughs> ให้เด็กกูดูสินะ พกตังไป 5,000 กว่าบาทหมดไป 4,000 กว่า ซื้อข้าวซื้อปลาเลี้ยงเขาก็กินกันด้วยแหละอิสลาม เขามีอะไรลาบหมูลาบหมูผมบอกสั่งลาบหมูเขาบอกเฮ้ยไม่มีพวกใครบอกว่าเนี่ยเราก็เคยกินแต่ลาบหมูบอกไง <laughs> หัวเราะกันแต่ตาพี่สงเป็นลาบเนื้อได้ไหมเอาเนื้อได้ เอา แหมผิดพลาดที่ไปเสียท่าที่ไปพูดเขาก็ไม่ว่าอะไรนะเขาก็หัวเราะอิสลาม ผมเคยไปสร้างทำถนนไว้ให้เขา เนี่ยไปทำถนน ผ่านทางนะ ทำถนนให้เขา นี่อยู่ข้างหลังนะ ทำถนนผ่านทางให้เขานะ โอ้โหเส้นทาง เอาองค์สุดท้ายพิมพ์ปกโพ เนี่ย ไปของบประมาณ ผู้ใหญ่ใจดีมาทำถนน วิ่งกันฝุ่นตลบแต่ทีนี้มาอีกแล้วพี่ประสงค์โอ้โหต้องขอรถน้ำสักหน่อยครับพี่เอ้ยสัก2 คัน ราดน้ำเอาได้จะไปยากอะไรติดต่อประเทศบาล เพื่อนเราเป็นนายกเนี่ยจะไปยากอะไรเดี๋ยวเอา เฮ้ยนายกเอาน้ำมาลงให้หน่อยเดี๋ยวก็วิ่งมาก็ตูดปัด เนี่ยไม่ทุกข์อะไร เราเป็นผู้ใจบุญมีแต่ให้ แต่ฉายาผมเขาเขียนไว้ว่า ผู้ที่ไม่เคยขอใครเนี่ยเอาเดี๋ยวบอกคุยซะหน่อยนะ แต่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะนายกเอ้ยเอาน้ำไปชุมชนนู้นหน่อยชุมชนนี้หน่อยน้ำมาราดให้ เอาองค์สุดท้ายปกโพ ถามว่าวัดอะไร ละคังโคสิทาราม สมเด็จโตสร้างองค์นี้นะสมเด็จโตปลุกเสก ครอบแก้วใหญ่โตสวยงามนะครับวันนี้ใครชมพระพรสงฆ์ นะครับขอให้ท่านโชคดี อาจจะคุยโม้ไปบ้าง คุยเรื่องจริงนะไปงานอิสลามงานพุทธกับงานอิสลามวันนี้มีเผาศพอีก จะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปวัดทำบุญก่อน วัดศาลเจ้ากับวัดไอเนี่ย วัดเจ้าที่เขามีแข่งเรือนะวันนี้จะต้องไปแวะไปดูเขาแล้วก็ โอ้ ก็กลัวเสียวอยู่แล้วก็เรื่องโควิดเนี่ยกลับมาก็ มะนาวบีบใส่แก้วน้ำผึ้งใส่โขนโคลกลับ แม่บ้านเขาบอกว่าพ่อมาโหแมวจะตายแล้วเมื่อวานหมดค่ายาวแมวไปอีกหลายพัน ตายก็มันเกิดมาบุญมันน้อยอ่ะอยู่กับเรา มาอยู่กับเราจะเป็นผู้มีบุญถึงจะอยู่ได้นะบอกคนเลยนะครับ ถึงตัวไหนที่อยู่กับเราได้ต้องเป็นผู้มีบุญเพราะสวดมนต์ไหว้พระแมวก็จะต้องเข้ามานั่งในอกมั่งนั่งในตักมั่ง แล้วก็ถาจินนะบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตมาวรังสวาหนังจตุสัจจาสภารสังเยปิงสุตราสภาแล้วก็ท่องเราทุกวันอิติปิโสภาหุงกวดน้ำแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรผู้มีพระคุณ นะ หลวงสิทธิโยธิกาโยธารักษ์ หลวงวิจารณ์จรนัยเนี่ยเราก็กวดน้ำแผ่เมตตาให้นะ หลวงวิจิตรนฤมลสมเด็จพุทธจารย์โต เราเอาพระเข้ามาใช้มา จำหน่ายให้เขาบูชากันนะ ก็ต้องกรวดน้ำแผ่เมตตาให้เขาบ้างนะพระจะได้ไปอยู่กับเรา แล้วเราก็ให้บุญกุศลไปตายแล้วไม่เสียชาติเกิดแล้วพรสงฆ์ทำบุญมาเยอะไหมแยะมากมาย ยังไม่ได้ลาตายนะก็บอกจะให้เพื่อนฝูง นำทำแบบเราบ้างนะ ช่วยเหลือสังคมก็บอกแล้วมีมากวันนี้ก็แบ่งปันเราได้มาได้อัตโนมัติโดยที่ไม่รู้ตัวนะผมจะเป็นราชการทั้งนั้นที่ชมนะ ไม่ได้ว่าท่านไปหยิบไปยกไปโกงอะไรเข้ามานะ บางทีเราได้มาอัตโนมัติ เขาให้มาด้วยความเสน่หาเราก็ให้ไปด้วยความเสน่หาบ้างจะเป็นไรไป เนี่ยเอาอย่างกันง่ายๆเงี้ยเนาะ จะมีอะไรนะครับด้วยความเสน่หาความรักความจริงใจให้กันและกัน มีสัก100 ล้านนี่แบ่งให้สังคมสัก10 ล้านจะเป็นไรไปแต่เพื่อนผมมีนะ มีเงินเยอะมากมายเขาไม่บอกผมแล้ว เขาตั้งกองทุนให้เพื่อนเขาต้อง300,000คุณพี่สมนึกนะ บอกให้เขาเนี่ยเขาจะได้ไปทำมาหากินเปิดรถตะลุงตะลี่ ช่วยเหลือคนจนเขาว่างั้น นี่ยังมาช่วยผมเลี้ยงหมาเยอะอีกนะสร้างศาลา และทุกวันมีแต่ความสุข เนี่ยชอบพระเนื้อ ลงรักปิดทองชมอะไรตอนนี้บอกพี่พรสงฆ์ เขาโตกว่าผมแต่เขาให้เกียรติผมเรียกพี่พรสงฆ์ ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรอะผมใครเล็กกว่าผมผมก็เรียกพี่ใครโตกว่าผมผมก็เรียกพี่หมดนะ ใครเอาตังค์มาให้ก็เรียกพี่ใครไม่ให้ตังค์ก็เรียกพี่ใครดูก็เรียกพี่หมดนะครับ ไทยนี่ขอทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุขมากๆเนี่ยเขาก็ยัง พี่พรสงฆ์ผมจองชุดขาวๆไว้ให้ผมตลับหนึ่งนะ ไม่ยากไม่ยากสำหรับพี่ผู้ใจดีแล้วก็ทุกท่านเลยนะครับที่ชม โบกมือทักทายได้นะครับ086เขาบอกพี่พูดช้าๆหน่อยผมจำไม่ค่อยได้ 0860183726 นะครับ เบอร์เดียวนะครับบางทีอาจจะไม่ได้รับบ้าง นะบางทีก็รับแล้วก็โทรกลับเข้าไปบ้างขอโทษขออภัยกันเพื่อนนะ ขออภัยในสิ่งที่ผิดพลาด นะแต่สิ่งที่ดีๆเพื่อนเราไปปฏิบัติเถอะทำบุญมีคนทำบุญตักบาตรกับผมร่วมกับผมเยอะนะ ใส่ซองก็ฝากผมบ้างบางคนก็กลับไปทำบุญที่บ้านบ้างแม่บ้านเขาสงสัยให้พ่อเดี๋ยวนี้ใส่บาตรอ้าว ดูรายการพรสงฆ์เขาแนะนำมาก็ดีเหมือนกันนะจิตใจเราเช้ามา เย็นมาเอ้ยพรุ่งนี้เตรียมกับข้าวยัง ทำกับข้าวดูกับข้าวแล้วซื้ออะไรใส่บาตรนะเนี่ยยังไม่ทันเรื่องอะไรเลย อ้าวแม่เขาบอกแม่บ้านเขาคุยให้ฟังนะคนมาหาผมอ้าวแม่เดี๋ยวนี้เกินหน้าแล้วนะอ้าวมันก็ธรรมดา เตรียมมาใส่บาตร เราอายุ60 กว่า70จะไปเอาอะไรล่ะครับนะ ไม่มีอะไรยั่งกีรังยั่งยืนปุ๊บปั๊บเสียชีวิตไปเราจะได้เจอกล้วยเจอมะพร้าวอ่อนเจอน้ำขนมนมเนยที่เราใส่บาตรไปนะไม่ต้องกลัวได้แน่นอนแล้วก็ยังอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่วายชนไปแล้วด้วยเนี่ยบรรพบุรุษเราเนี่ย ได้อย่างแน่นอนครูบาอาจารย์ เนี่ยแล้วก็เนี่ยช่วยเหลือคนจนสังคมเนี่ยมีตั้งโรงทานโอ้ยซื้อกับตั้งกระเพาะปลาสักหม้อหนึ่งวันนี้เอาแต่น้อยหน่อยทีแรกยังไม่กล้าอายเนี่ยให้ช่วยๆก็หน่อยไว้เรียกคนนู้นคนนี้ให้ตังไปช่วยกันตั้งกระเพาะปลาสักหม้อข้าวมันไก่สัก กำมังหนึ่งหนุนตั้งตรงไหนที่เอ่ยนู่นนู่นนู่นหน้านู่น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 งานวันพ่อแห่งชาติเราก็เลือกวันสำคัญวันที่5นะแกไปยากอะไรเริ่มทำไปเดี๋ยวความดีมันมาเอง สิ่งที่เราไม่เคยให้เขา ถ้าเราให้เขาแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาเองจากกลับร้ายจะกลายเป็นดีทั้งหมดสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ ลองนำไปนำใช้ มีคนทักผมมาเยอะบอกแหมพี่พูดเรื่องเตือนงานบุญ ชวนจะให้คนอื่นทำแต่ความดี เขาจะให้เราไปทำไงอ่ะนะไปว่าเขาทำไมอ่ะเขาจะดีจะชั่วจะร้ายก็เรื่องของเขาแต่เราชวนในสิ่งที่ เขากลับมาได้ ถือว่าเป็นบุญพุทธองค์ท่านนะยังให้องคุลิมานไหมคนจนกลับใจจากร้ายฆ่าคนมาเป็นพันกลับไปเป็นคนดีเป็นพระอรหันต์เราตามรอยพระพุทธองค์ท่าน ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับกับครอบครัวนะครับวันนี้วันหยุดสำคัญพักผ่อนกัน นะครับแข็งแรงแข็งแรงอย่าลืมนะแมสไปไหนปิดแมสปิดจมูกด้วยนะครับทุกคนเลยนะครับใส่แมสปิดจมูก สวัสดีครับเพื่อนๆครับ